I only call you when it's 5:30. The only time that I'll be by your side. I only love you.
โอเคครับผมสวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่มอุปกรณ์เกียร์นะ เอ้าอุปกรณ์เสริมของผมได้เต็มนี่หว่า เดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่าที่หน้าอุปกรณ์แล้วก็ไปหาอะไรอัปเกรด เพื่อให้มันได้สามารถสุ่มได้นะ ตอนนี้ผมก็มี 206 เม็ดแล้ว ผมขี้เกียจรอ 300 แล้ว สุ่มไปก็ไม่ได้ลองมาสุ่มเกียร์ดีกว่าเผื่อจะได้มั้งนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เกียร์หรือเปล่านะ ซึ่งเราก็ต้องรอดู โอเค ตอนนี้เราก็เอาไอ้พวก 3 ดาว 4 ดาวอัปเกรดเข้าไปเลยนะ 55,000 จัดไป โคตรถูก โอเค ตอนนี้มันก็ได้เป็นการบวก 4 ไปแล้วนะ มันก็เหลืออีกเท่าไหร่ เดี๋ยวดูข้างล่างก่อน เหลืออีก 26 อันนะ เดี๋ยวลองหา อันที่แบบจะอัพดีกว่า ดูซิว่าจะเอาอันไหนดีวะ เอาไอ้นี่แล้วกัน เข็มขัด เอามาตะ เผื่อเอามาแบบไอ้รถพวกแร่แล้วก็ไอ้นี่แบบมันแร่มันจะได้ถูกๆไง เผื่อจะเอามาใช้ในอนาคตนะ โอเค ตอนนี้ก็อัพไปแค่ 2 อันก่อน แล้วก็ เปลี่ยนหาอันอื่นดีกว่านะ เอ้า กดไม่ถูก กดยากกดเย็นจริงๆเลย โอเค ตอนนี้ก็หาอันถูกๆก่อนนะ ไม่ใช่ถูกๆดิ หาอันอื่น เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย น่ากดขายทิ้งเนาะ แม่ง เอามาอัพดีกว่า ขายไปก็ไม่ได้ตังค์เท่าไหร่อ่ะ เราไม่ได้จนไง เอาไปนี่เลย หมวกโปรโตแมน โอ้โห กี่อันวะเนี่ย 4 อัน เอานี้แถมมาอีกอันนึงดีไหม เอ้า เต็มแล้วนี่หว่า ลืม โอเค ตอนนี้เราก็ ยังไม่ได้บวก1นะ แค่ 75% เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย เหลืออีก 19 อันนะ ช่วงแรกก็มานั่งเลื่อยเปื่อยก่อนนะ <laughs> มานั่งเลื่อยเปื่อยหาไอ้นี่ก่อน มาเอาเขาเรียกว่าอะไรวะ มา หาอุปกรณ์ออก เขาเรียกว่าขายอุปกรณ์ไปว่าหาอุปกรณ์ออก พูดแปลกๆ ที่ผมไม่ทำเต็มแบบบวก1ก็เพราะเก็บไว้นี่ เก็บไว้ภารกิจไง ภารกิจอุปกรณ์เสริม เวลาภารกิจอุปกรณ์เสริมมันให้อัปเกรด2อันไง กลายเป็น2ไง แล้วค่อยมาอัพทีหลังไง เพื่อแบบภารกิจจะได้ง่าย จะได้กดแค่แบบทีเดียวได้อย่างเงี้ย เหลืออีก13อันนะ โอ้ แม่ง ทำไมเกียร์มันเยอะเกินไปวะ มันน่าจะมีแบบกดขายรัวๆเลยนะ เฮ้ ดูกดขายทีละอันแม่งโคตรช้า เหลืออีก11อัน กดขายแม่ง ง่ายดี เร็วเหลืออีก9อันแล้ว ดูซิว่า จะเอาอะไรออกดีวะ สงสัยก็จะต้องหาอัพ แน่เลย นี่เอากำไรโบมาดีกว่า เพราะมันเป็นสีเหลืองเลยนะ เราจะได้เอาไปลองอัปเกรดเป็นขั้น6ดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่า เหลืออีก9อันแม่งใส่ไปเลยไหมใส่ไปเลย จะได้จบๆปะ จะได้สุ่มสักทีนึง ไม่ใช่ว่ายอมเขาเรียกว่ายอมอะไรวะ ยอมเอาเกียร์ออก แล้วก็ไม่ได้เอาเกียร์แบบเกียร์ที่เอาออกอะกลับมานะ <laughs> อย่าบอกนะจะสุ่มในเกียร์เดิมอะ ถ้าสุ่มได้นี่โคตรแย่บอกเลย โอเค นี่น่าจะพอดีแล้วนะ น่าจะครบแล้ว น่าจะแบบไม่เกินแล้วนะ เหลือเท่าไหร่วะ เดี๋ยวกดกลับไปดูก่อน น่าจะไม่เกินแล้วแหละ โอเค ไป เอากดผิด จะไปกดที่กาชา เดี๋ยวไหนว่ากาชา นี่ หลังๆนี้ผมไม่มีสูตรแล้วนะ สุ่มก็สุ่มแล้วจะได้ก็ได้ แต่ผมว่าส่วนมากจะไม่ค่อยได้นะ จริงๆเลย โอเคมา กดสุ่ม ดูดิว่าจะได้เปล่า มาแล้วไฟนรกโลกัน ความชิบหายมาถึงที่ ทะลึ่งกดซะอีกแล้ว ดูถ้าจะไม่ได้อะไรเลยนะ โอ้โห ไม้กวาด กุญแจ เชี่ย ขวานลม เชี่ย แหวนมุก เชี่ย ลูกแก้ว เชี่ย ไม้กวาด เชี่ย เชี่ยหมดเลยนะ <laughs> โอ้ ถ้าได้อย่างนี้ก็อย่าสุ่มเลย ขนาดคูณ3แล้วเนี่ย เชี่ยเกิน ทำไมมันต้องได้แย่กว่าคนอื่นเขาวะเนี่ย <laughs> โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.